ไลฟ์สดคนดูน้อย ใครเห็นก็ไม่กล้าเข้า ไม่ใช่เพราะคุณขายไม่เก่ง แต่มันดูไม่น่าเชื่อถือ ปัญหานี้แก้ได้ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเว็บ rush dot in dot th ซึ่งเป็นบริการเพิ่มคนดูไลฟ์สดที่เสถียรที่สุดในประเทศไทยหลังจากสั่งซื้อไปแล้วยอดจะขึ้นทันทีเลยนะครับไม่ต้องรอเหมือนเจ้าอื่นเพราะว่าเขามีระบบเป็นของตัวเองนะครับวิธีการใช้งานก็คลิกไปที่เริ่มต้นใช้งานได้เลยครับผม หลังจากเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีสมาชิกสามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยครับหรือว่าเข้าด้วย Google หรือ Gmail ก็ได้นะครับหรือว่าสำหรับคนอยากได้ความเป็นส่วนตัวสามารถเข้าแบบไม่ระบุตัวตนก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมเข้าแบบ Google ดีกว่าสะดวกดีนะครับหลังจากเข้าสู่ระบบมาแล้วหากใช้งานครั้งแรกจะมีปุ่มทดลองใช้งานฟรีๆได้เลยนะครับโดยที่การทดลองใช้งานฟรีใส่แค่ลิงก์ไลฟ์สดของเราและไม่จำเป็นต้องเติมเงินสักบาทเลยโดยระบบจะให้ทดลองฟรีห้าสิบวิวระยะเวลาสิบห้านาทีแบบฟรีๆไปเลยต่อมานะครับเป็นการใช้งานจริงๆนะครับโดยที่การใช้งานจริงๆก็วิธีการใช้งานก็สามารถใช้แค่ลิงก์ไลฟ์สดเหมือนกันนะครับผมนะไม่ต้องใช้รหัสผ่านใดๆทั้งสิ้นนะครับใส่จำนวนวิวแล้วก็เลือกระยะเวลาการใช้งานโดยที่มีระยะเวลาให้เลือกตั้งแต่สามสิบนาทีไปถึงไม่จำกัดระยะเวลาไลฟ์เลยนะครับ ก็สามารถเลือกตามความเหมาะสมหรือความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับแล้วก็ทั้งนี้นะครับสามารถกำหนดความเร็วได้ด้วยอยากให้ยอดวิวเนี่ยครับเข้าครบช้าหรือเร็วสามารถกำหนดได้เหมือนกันนะครับโดยที่ ติ๊กมาที่ตั้งค่าความเร็วได้เลยครับโดยที่สามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่หนึ่งนาทีไปจนถึงสิบนาทีได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากให้ยอดวิวครบเร็วๆนะครับสามารถตั้งไปที่หนึ่งนาทีได้เลยหรือว่าคนอยากให้ยอดวิวครบช้าๆหรือว่าเน้นความสมจริงก็ตั้งไปที่ห้านาทีหรือว่าสิบนาทีก็ได้ครับแล้วแต่ความต้องการโดยค่าเริ่มต้นนะครับเราจะตั้งไว้ที่ห้านาทีนะครับเพราะว่าความเหมาะสมเนี่ยผมว่าโอเคแล้วห้านาทีนะระบบก็จะคำนวณค่าบริการของเราออกมานะครับก็สามารถเพิ่มได้เลยนะครับและสำหรับท่านไหนนะครับที่ยังไม่มีเงินในระบบก็สามารถคลิกมาที่เติมเงินได้เลยนะครับเพื่อเติมเงินโดยที่ในเว็บนะครับจะมีสองช่องทางนะครับคือเติมผ่าน คิว อาร์ Code แล้วก็บัตรเครดิตนะครับโดยที่ส่วนใหญ่ก็เติมผ่าน คิว อาร์ Code นะครับสแกนจ่ายจบนะครับผมนะเงินก็จะเข้าระบบอัตโนมัตินะครับหลังจากเติมเสร็จแล้วแล้วก็คลิกมาที่เพิ่มวิวไลฟ์สดของเรานะครับเพื่อดำเนินการเพิ่มซึ่งไลฟ์สดที่เราจะเพิ่มเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ไลฟ์สดของเรานะครับสามารถเพิ่มให้ใครก็ได้เลยขอแค่ไลฟ์สดนั้นเป็นสาธารณะพอนะครับโดยที่เนี่ยนะครับหลังจากที่เราคลิกเข้าไปในไลฟ์สดแล้วนะครับขอแค่นี่ครับเป็นปุ่มสาธารณะตรงนี้นะครับผมนะแต่ในคลิปนี้ผมได้ไลฟ์สดไว้รอแล้วนะครับผมจะมาเพิ่มไลฟ์สดของผมนะครับโดยที่ไลฟ์เป็นสาธารณะนะครับแล้วก็สามารถคัดลอกลิงก์ด้านบนนี่ครับสามารถคัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับหรือว่าในโทรศัพท์นะครับสามารถคลิกไปที่แชร์นะครับแล้วก็กดไปที่คัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับเพื่อที่จะคัดลอกลิงก์ไลฟ์สดของเรานะครับคลิกไปเลยนะครับเมื่อเราคัดลอกลิงก์แล้วเราก็กลับไปที่เว็บของเรานะครับเพื่อที่จะวางลิงก์นะครับก็ทำการวางนะครับนะวางลิงก์ไลฟ์สดของเรานะครับแล้วก็ใส่จำนวนวิวที่เราต้องการปั๊มอ่ะผมเอาสักอ่ะห้าสิบวิวนี่แหละซึ่งยอดวิวนะครับสามารถใส่ได้ต่ำสุดคือสิบวิวนะครับมากสุดคือ สองหมื่น คนดูต่อไลฟ์สดนะครับอ่ะระยะเวลาเอาสักสามสิบนาทีพออ่ะความเร็วนะครับผมตั้งเป็นเอ่อผมอยากได้ไวๆอ่ะผมเอาสองนาทีแล้วกันจะได้เห็นผลไวๆค่าบริการนะสี่สิบแปดบาทนะครับโอเคนะครับก็สามารถกดไปที่ยืนยันได้เลยนะครับผมนะรอเว็บแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อประมวลผล อ่าหลังจากเพิ่มแล้วนะครับอ่าไลฟ์สดเราก็จะมาอยู่ที่ไลฟ์ที่กำลังทำงานนะครับนะโดยตรงนี้นะครับจะเห็นยอดวิวแบบเรียลไทม์เลยโดยที่เราสามารถกดไปที่จัดการเพื่อจะดูค่าต่างๆได้เลยนะครับอ่าสถานะการทำงานนะครับนะครับว่ายอดวิวมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะครับอ่าตอนนี้ก็เพิ่งอ่าเพิ่มไปข้อมูลอ่าโอเคข้อมูลก็เริ่มมาแล้วนะครับนะอ่ามีอ่ามีคนดูเข้าไปหกคนนะครับตอนนี้อ่าวิวแสดงเท่าไหร่นะครับมันจะแสดงแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับหรือว่าอ่าต้องการเพิ่มระยะเวลาไลฟ์สดนะครับเผื่อแบบว่าท่านไหนนะครับที่ไลฟ์สดเพลินๆนะครับเพิ่มไว้ตอนแรกสามสิบนาทีนะครับแต่ไลฟ์สดเพลินนะครับอยากต่อเวลาอีกสามารถคลิกมาที่อ่าจัดการนะครับแล้วก็ไปที่เพิ่มเวลาไลฟ์ได้เลยนะครับผมนะโดยที่สามารถเพิ่มได้ตั้งแต่สามสิบนาทีไปจนถึงไม่จำกัดระยะเวลาเหมือนกันนะครับนะอย่างเช่นผมจะเพิ่มเนี่ยสามสิบนาทีเนี่ยก็ค่าบริการเท่าไหร่นะครับก็กดไปที่ยืนยันได้เลยนะครับเนี่ยอ่าครับจากเนี่ยจากสามสิบนาทีเนี่ยจะกลายเป็นหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ไปดูจำนวนคนดูจริงๆของเรานะครับอ่ะตอนนี้นะครับนะคนดูเข้ามาแล้วสามสิบเจ็ดคนดูนะครับเนี่ยคือเร็วมากๆเลยนะครับเนี่ยสังเกตว่าหลังจากที่เราเพิ่มแล้วนะครับคนดูเริ่มทำงานทันทีนะครับนะไม่ต้องรอเหมือนเจ้าอื่นรอนานแบบบางทีแบบไลฟ์สดจนเสร็จแล้วนะครับคนดูยังไม่มาเลยนะครับเนี่ยแต่ระบบนี้นะครับนะหลังจากเพิ่มไปเนี่ยครับคนดูเพิ่มทันทีเลยนะครับความเร็วก็ตามที่เราตั้งไปนะครับนะสองนาทีคนดูก็ขึ้นมาที่ห้าสิบสองคนแล้วนะครับเราก็สามารถไปดูที่อ่าหลังบ้านได้นะครับว่าเออคนดูเป็นยังไงนะครับนะอ่าเนี่ยประมาณนี้นะครับสามารถดูยอดวิวย้อนหลังได้นะครับว่ามีการอ่าเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับนะโอเคนะครับหลังจากที่เราเพิ่มคนดูแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องเปิดเว็บนี้ค้างไว้นะครับนะสามารถปิดได้เลยคนดูที่ห้าสิบเจ็ดคนแล้วคนดูอ่าภายนอกนะครับเข้ามาดูประมาณเจ็ดคนนะครับการเพิ่มคนดูไลฟ์สดเนี่ยครับช่วยทำให้ไลฟ์สดของเรานะครับดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาไปไหนหรือว่าแชร์ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคนเห็นว่าโอ้มีคนคนดูเยอะอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้ามาแจมเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับนะและภายในเว็บของเรานะครับไม่ได้มีแค่เพิ่มคนดูไลฟ์สดเพียงเท่านั้นนะครับยังมีบริการอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่น Facebook นี่ครับเรามีทั้งกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เงี้ยก็มีนะครับผมนะสำหรับโพสต์หรือว่าเพจต่างๆนะครับแล้วก็ยังมี TikTok นะครับไลค์ติดตามแล้วก็เพิ่มยอดวิวยอดแชร์อะไรเงี้ยมีหมดนะครับ ไอ จี ก็มีเหมือนกันนะครับนะเว็บเราเนี่ยครบถ้วนทุกบริการเลยนะครับก็ทางนี้มีอีกระบบที่ผมอยากแนะนำนะครับก็คือระบบแนะนำเพื่อนนะครับโดยที่ระบบนี้นะครับจะเป็นการหารายได้นะครับโดยที่แค่เชิญคนเข้ามาใช้งานนะครับก็จะได้เงินแบบเยอะมากเลยนะครับโดยที่สามารถอ่านรายละเอียดได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปแยกไว้แล้วกันครับระบบว่าระบบเชิญเพื่อนมันมียังไงได้เงินยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้นะครับสำหรับนะครับท่านไหนที่พบปัญหาหรือว่าเจอปัญหาต่างๆนะเพิ่มไม่ได้มีปัญหาอะไรก็สามารถกดติดต่อเรานะครับเพื่อติดต่อแอดมินได้เลยนะครับผมนะเนี่ยนะครับสามารถเลือกไปที่แพลตฟอร์ม Line ได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยตอบเราอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับโดยที่แอดมินเราเนี่ยผมเคลมเลยว่าตอบเร็วมากๆเลยนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
พิเศษใช้งานฟรี ห้าสิบ คนดู คลิกเลยที่ rush dot in dot th.